สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีวิธีการลงทะเบียนซิม dtac ด้วยตนเองผ่านมือถือ แบบง่ายๆมาฝากกันนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยจนจบขั้นตอนนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องมีนะคะในการลงทะเบียนซิม dtac นะคะ อันแรกก็คือ ซิม ซองซิม เข็มจิ้มซิม แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ซองซิมนะคะ เราจะใช้ ตัวเลข เราจะใช้บาร์โค้ดตรงนี้นะคะ ในการสแกนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนำเข็มจิ้มซิมมาใส่ซิมกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็ เมื่อเราใส่ซิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เข้าไปที่แอป Google นะคะ หรือใครจะเข้าผ่าน Safari ก็ได้เหมือนกันนะคะ กดเข้า มาเลยค่ะ แล้วก็ search นะคะ พิมพ์คำว่า dtac นะคะ .co.th/s สิงคโปร์นะคะ S สิงคโปร์ แล้วก็ slash sim หรือใครจะกดลิงก์ที่แอดทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ จะเข้าผ่านลิงก์ที่แอดให้ไว้ก็ได้เลยนะคะ จากนั้นกด search นะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของการลงทะเบียนแล้วนะคะ เราจะต้องเตรียมซองซิมนะคะ ไว้สำหรับ ทำการสแกนบาร์โค้ดนะคะ ต่อมาให้เลือกกดคำว่าสแกนบาร์โค้ดนะคะ อนุญาตให้ dtac ใช้กล้องคุณหรือไม่ อนุญาตนะคะ เมื่อเรากดอนุญาตนะคะ เราก็ สแกนบาร์โค้ดนะคะ มันก็จะ ทำการสแกนอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราตรวจสอบเลขบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็ ตรวจสอบรหัสทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ การยืนยันตัวตนด้วยเอกสารนะคะ จะมีให้เลือกยืนยันด้วย 4 อย่างนะคะ บัตรประชาชน หนังสือเดินทาง ใบอนุญาตทำงาน หรือบัตรต่างด้าวนะคะ อันนี้เราจะเลือกบัตรประชาชนนะคะ อันแรก กดเข้ามาเลยค่ะ บัตรประชาชน อันนี้ก็คือตัวอย่างรูปบัตรประชาชนนะคะ เวลาเราถ่ายจะต้องให้เห็นเต็มบัตรแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็กดคลิกถ่ายภาพนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราแคปหน้าจอนะคะ กดรูปภาพ กดถ่ายได้เลย แล้วก็กดใช้รูปนะคะ รอสักครู่นะคะ นี่นะคะ เราก็ตรวจสอบรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปค่ะ มาตรงนี้นะคะ จะต้องถ่ายหน้าตัวเองนะคะ ที่เป็นภาพหน้าตรงของตัวเองนะคะ อันนี้คือเราจะไม่ใส่หมวกนะคะ แล้วก็ไม่ใส่แว่นตา ไม่ใส่ผ้าปิดปากนะคะ คลิกเพื่อถ่ายภาพนะคะ แล้วก็กดถ่ายภาพนะคะ จากนั้นก็กดใช้รูปภาพนะคะ แล้วเราก็ทำการตรวจสอบรูปภาพนะคะ จากนั้นให้กดถัดไปนะคะ เมื่อถึงตรงนี้นะคะ เราก็กรอกเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ 13 หลักนะคะ จากนั้นใส่ชื่อนะคะ และนามสกุลนะคะ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะคะ นาย นาง นางสาวไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็กดถัดไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ จะเป็นข้อกำหนดเงื่อนไขของทาง dtac นะคะ ก็อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกด้านหน้านะคะ ฉันยอมรับในข้อกำหนดเงื่อนไขนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถลงทะเบียนซิมด้วยตนเองสำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ มี SMS เข้ามานะคะ เริ่มใช้ได้นะคะ 99 ตังค์ต่อนาทีทุกเครือข่ายนะคะ จากนั้นก็ให้กดตกลงนะคะ เน็ต 60 กิกนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์นี้นะคะ ได้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนแล้วนะคะ ของแอดนะคะ จะเป็นการลงทะเบียนแบบซิมรายปีนะคะ เป็นซิมเติมเงินนะคะ แต่พอซื้อเป็นรายปีมันก็ไม่ได้เติมเงินแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะ สำหรับการลงทะเบียน dtac ด้วยตนเองง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ